ตอนนี้ก็ แสง ยังไม่มืดนะครับต้องรอให้มืดก่อน ฟ้ายังแจ้งจางปางอยู่เลย ตอนนี้คุณไม้ก็ใช้ไฟส่องที่ รังผึ้งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะส่องสองทางเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะครับ คำเตือนนะครับนี่เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ผึ้งรังใหญ่เลย ตอนนี้ กำลังใช้ควัน ไล่ผึ้งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มแล้วครับ อาจจะเยอะมากๆครับ ถอยห่างมาเยอะๆดีกว่ามา อันตราย ควันออกยังไงเห็นคือมีควันเลย โอ้โห ไม้ตอนนี้ไม้ไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ โอ้นั่นนะฮะโอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับโอ้ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะขาวจั๊วเลยนะครับนั่นเห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้ย นะฮะตอนนี้ผึ้งแตกรังมาแล้วนะครับเท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ห่างมากนะครับคุณผู้ชมครับห่าง ขาวจั๊วเลยนะครับนั่นน่ะ โอ้โหไล่ง่ายๆอย่างนี้เองนะครับ โอ้โหเสียงผึ้ง โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยดูมันไปหาแสงไฟเห็นไหม ตอนนี้ผึ้งวิ่งหาแสงไฟเลยนะครับคุณผู้ชมครับตรงไหนมีไฟ โอ้โหขาวจั๊วเลยนั่นนะคุณไม้อยู่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับห้ามลอกเลียนแบบห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้ผึ้งกำลังแตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่ไกลๆนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะเดี๋ยวคุณไม้จะใช้มีดตัดนะฮะนู่นนะฮะกระแป๋งน้ำกระแป๋งไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องทำแข่งกับ เวลากันนะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะโอ้โหตอนนี้มองไปเลยรังผึ้งแบบขาวจั๊วะเลยนะครับ แต่น้ำผึ้งเรายังไม่รู้ว่าได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องดูนะครับนี่นะครับ ใช้ควันนะครับนั่นนะครับควันไล่นะครับตอนนี้เริ่มแซะแล้วนะครับเห็นมือคุณไม้ไหมครับคุณผู้ชมครับ นั่นนะฮะกำลังเริ่มแซะแล้วนะครับแซะแล้วก็ใส่กับใส่ เตอคือเอากระแป๋งน้ำขึ้นไปด้วยนะครับนั่นนะฮะโอ้ปัดใหญ่เลย นั่นแหละ เอ้ยนะ นานเคยดูเขาตัดนะครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บ ชึบโอ้โห โอ้โห ตัดอย่างนั้นเลยนะครับนั่นนะฮะ โย่โอ้ยระวังตกเด้อระวังรวมพึ่งตก <laughs> โอ้โหแผ่นใหญ่มากๆโอ้ยนั่นได้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหแผ่นใหญ่จริงครับคุณผู้ชมครับ นั่นนั่นนะกระแป๋งไปรองแล้วกระแป๋งรองแล้วครับรองแล้วครับคราวนี้ คราวนี้แซะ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 นั่นแหละครับ อุ้ย โอ้โห อืม
ความหนา
อุณหาใช่นั่นแหละ นั่นแหละครับโอ้ยเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผึ้งที่ รังใหญ่ๆนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผึ้ง ก็อันตรธานหายไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> พร้อมรังนะครับ โดยไม้น้อยพัทยาผู้พิชิตรังผึ้งรังต่อ พื้นที่ในพัทยาตรงไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับคุณไม้จะไปพิชิตให้นะครับ
ขึ้นต้นไม้แล้ว โอ้บ่กัดเจ้าบ่ บ่ อืมข้ามเลย
ไหลแรง
จิ้มเลยอาจ้ำเลย
ไหลแรง
พอให้ให้หันให้กินแล้ว
ได้บ่ล่ะ
พี่เขาไม่ได้ให้เหรอ
หันละหันละหันละ
นี่เขาให้จิ้มนี่แหละเขาให้กินนี่แหละ
อึ๊บอ้าวจ้ำเลย
จ้ำเลย
อึ๊บนั่นแหละครับแล้วก็จิ้มน้ำหวานน้ำผึ้งสด
เฮ้ย
เนี่ยทำไมจะกินไม่เป็น
ๆใส่ปากปั๊บไหนสิ
กินน้ำผึ้งอะกินได้แต่กินรังไม่เป็น
คร
หวานั
บหนูดูสิ
หวานไหม
มันก็มันแล้วก็มาเจอความหวานนะครับนี่นะครับ
มันอร่อยอร่อย
อยากได้หวานมากหวานน้อยก็จิ้มเอานะครับ เขากินอันนี้ผึ้งอ่ะเราลองจิ้มนะจิ้มดิ
เครื่องเหมือนแล้วมันเหมือนแล้ว
รังผึ้งกินรังผึ้งเอามาสดๆแล้วก็จิ้มน้ำผึ้งฟ้าบแล้วก็ใส่ปากปึ๊บ
สดเลยนะครับ น้ำผึ้งโชว์นะครับ น้ำผึ้งครับ สดครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ผมไมค์น้อยนะครับ ใครสนใจที่ จะติดต่อผมไปตีรังผึ้งตีรังต่อนะครับ เรียนเชิญ โทรมาได้ครับที่เบอร์ผมเลยนะครับ โดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม หก อ่ะจะช้านะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับรังผึ้งหลวงนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ไปตีมาก็ติดต่อมานะครับโอกาสหน้าเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ